อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ วันนี้เลิกเรียนแล้วครับผม เลิกเรียนแล้วพามาเล่นน้ำ สักหน่อยครับ น้ำจากการบินไทยครับ นะครับช้างเต็มไปหมดเลยครับ เออเล่นน้ำลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องว่าแก้วตาหายแล้ว <laughs> หายแล้วแก้วตาหาย เออแก้วตาหายแล้ว หาแก้วตากันโอ้แก้วตานะครับ เดี๋ยวซูมไปครับ นี่พี่นพพี่นพพี่นพ <laughs> ไม่รู้ว่าซูมไปมันจะชัดอยู่ไหมครับ นี่พี่นพพี่นพ <laughs> ชอบครับ เล่นน้ำแก้วตาแก้วตานี่ลอยน้ำเลยนะครับผม ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องครับ <laughs> ลอยด้วยแล้วเขาก็ขี่แม่เขาด้วยครับเหยียบแม่เขา เดี๋ยวดูพี่นพพี่นพ มาเร็วมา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 เล่นใกล้ๆมา พี่นพมานี่มามาใกล้ๆมามาเล่นขอบฝั่ง <laughs> เอาลงน้ำแล้วป่ะนะ
เสร็จแล้ว
ลงเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหน่อยโอ้ยเปียกหมดเลยบัดนี้
<laughs> อาบน้ำอาบน้ำ อาบให้อันนี้น้ำเนาะว่าน้ำเนาะ
เออไปแล้วไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
ฮะ เออไปแล้วไปบยานน้ำเขานั่น ห่างเลยครับ เนี่ยมึงอะ
เอาเด้อเอาลูกน้ำมา
เหรียญหนามมวนเลยแล้ว มึงอะ เนอะเองสักหน่อย
อะไรลูก
ๆนู่นตั้งแต่ทองครับ
เอาลงน้ำมันสิหาวเลย
ฮะ
เห็นหมาหมาตัวนี้มาเอาลงนี่
ย่านมาบ่
โอ้ มันคือกันนี่
<laughs>
เอาฟุบฟุบ
โอ้โหมุดมุดลูกแก้วตามุดหงายท้องแล้ว <laughs>
เกี่ยวตา
แล้วสิข้าข้าเสือขาข้าเสือ ดื้อ
โอ้
แสบแสบอุบาทส้นอีหลี ว่าดื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พอพอพอ
<laughs> หงายท้อง <laughs>
โอ้ยเยอะเลย
ฮะ
เอาเลย
หลุดแล้วดื้อแห้ง ดื้อแห้งน่ะไปก่อน ไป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  ไปไปกับน้องเร็ว เป็นไงอยากลงอีกนะ
เฮ้ย เฮ้ยยากับบ้านนี้มันไม่จำเลย
ครับจำได้ ไปเร็ว อืม หืม ไหน ดื้ออ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาโซ่ขึ้นก่อนเอา เดี๋ยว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  เอาโซ่ขึ้นก่อนไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่ นี่ไปกับน้องมา ไปกับน้องเลยไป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  ไปแล้วไปมา ไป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 กับน้องเลย อ่าพี่นกเมื่อกี้จำ จำ จำจำกิน จำกินคนที่เขาเคยเดินด้วยครับแบบเดินฝึกเดินครับด้วยอย่างเงี้ยครับพี่นกเขาจำได้ไปหามานี่ เราจะไปหาอีกแล้ว มาเร็วมา มามามา มานี่มามา ลบมานี่ ไปไปไปบ้านเลย ไปทางไหน
ทางไงเนี่ย ทำมันยังไง
ช้างนี่ความจำดีครับ ความจำดีแล้วก็ ฉลาดสุดยอดด้วยครับ มาแล้วมามาแล้วมา มาแล้วมา มานี่มานี่มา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  มามามา มา มานี่ มามามา ไป <laughs> ปล่อยปล่อย เป็ดขี่สางวะ ฮะ <laughs> ขี่บอขี่บอขี่พี่นพรัตน์ ไอ้กัน ไอ้กันบ้านดี ไอ้กันบ้านเลี้ยวบ้างขาเนาะ อ๋อ เขาเฮ็ดเขาเลี้ยว
อย่างเหตุการณ์บ้านบ่เลย
<laughs> ไหนแก้วตาแก้วตา เฮ้เฮ้เฮ้ป้าป้าป้า เฮ้ย นี่ครับ ความสุข เออมันเป็นความความสบายใจแล้วก็ความสุขอย่างหนึ่งครับ เวลาเดินกลับบ้านเงี้ยครับหรือไม่ครับจูงช้างเล่นขี่ช้างเล่นเงี้ยครับ เจอกัน แซวกันหยอกกันเนี่ยแบบนี้ครับ ชาวช้าง คนเลี้ยงช้างที่นี่ครับ เจอกันเนี่ยขับรถหรือไม่ก็ ผ่านเดินผ่านบ้านอะไรเงี้ยครับคุยหยอกกัน เป็นความสุข อย่างหนึ่งที่ มันก็ เป็นความสุขความสบายใจอะครับ วันนี้ไม่วิ่งเลยแก้วตานี่ ถ้าเดินเรียบร้อยแบบนี้ทุกวันนะพี่ไม่จะให้กินกล้วยเลยดิ จะให้กินกล้วยทุกวันทุกวันเลย ครับเดี๋ยวขอตัดไปตอนอยู่บ้านเลยนะครับถึงบ้านแล้วครับ นะครับตอนนี้ผมขี่พี่นพรัตน์นะครับ ก็เกือบถึงบ้านแล้วครับแก้วตา โอ้โหเบ๊ไป ขี่พี่นพรัตน์เลยครับนี่ ว้าว อือหางชี้ มันสีหอนเฮือนแล้วโหสีหอนเฮือนแล้ว อืมรู้ว่าจะใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ
บ้าน คุมไพ่ให้น้องสาวสิ
อืม
ที่อยู่ข้างแม่อยู่ข้าง
อ่าแลนอีก ประกบประกบว่าเหมือนกันแก้วตาแลนพี่นกกับสีแลนนำเลยพี่น้องเขา พี่นกพี่นกก็เดินเอาเดินเอาเลยครับ
งานอวยประตูเตะแกงที
ง่า <laughs> บ่อยากไปเฮือนบ่ บ่อยากเข้าเฮือน เออมึงพี่นกยางมาเลยนี่เห็นเนาะ บ่อยากเข้าเฮือนติ ไปละไป กระดิ่งดังดีนะครับ ไปลูด ฝึกขี่ไว้ครับจะได้ยิ่งโตไปจะได้ จะได้ จะได้แบบไม่เสียวหลัง จะได้ชินครับจะได้เก่ง เขาวิ่งเขา
นี่มันเพชรเลย
เอ้าขึ้นมาไว้แต่มือนี่ นะขี่หลัง ลูกชายเขาแม่น้ำเพชรดูแม่น้ำเพชรเราเราดูแม่น้ำเพชรก็จะโกรธไหมครับ บางทีเขาก็แบบ หวงลูกชายมากครับ
ดึงอย่างนั้น
<laughs> นั่นนะมานะ เดี๋ยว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 ใจเย็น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  เอาเอาเออ เอาแม่เอาแม่ เออ ลูกติดแม่ไงว่าสามปีแล้ว สามปีแล้วยังติดแม่อยู่เด้อสูงจนว่าสิซ้ำแม่เรา ลูกติดแม่ <laughs> ขี้แงขี้แง คาสิว่ากะสามอ้อยหน่อยนึงเอา ขี้แงครับขี้แง อันนี้ลูกใครเนี่ยอันนี้ลูกใครนี่ อ่ะตัวเองลูกใครนี่ฮึฮึมาอยู่กับแม่เขานะฮึ ฮึ น่าจะของลูกผู้ใด อ่ะแม่นี่ลูกไผ่นี่ โอ้โอ้ไปแย่งแม่เขาอยู่ครับ
สงสัยเขาบอกว่าแก้วตา เฮ็ดเขามั้งเขาเลยบอก
อืม อร่อย ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิป นิดๆหน่อยๆผมก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับผม วันนี้ก็เหมือนทุกวันครับเหมือนทุกคลิป สวัสดีไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวผมตีตูดให้นะครับแก้วตาดีผมหมั่นไส้มากเลยครับ